สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องครับเช้านี้พี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงงัวแม่ลูกซื้อ2ได้3กับงัวแม่สาวน้อยอีก2ตัวครับพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกสาวพริกแดงวัย7-8 เดือนครับแม่ทอง5 เดือนนะครับเป็นราคาซื้อ2ได้3ครับพี่น้องอู้ลูกแบบเด็ดนะครับลูกแบบเด็ดครับเป็นงัวของ น้องนิดบานหน้าแตกครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
มือนี้จัดงัวงามครับพี่น้องน้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับ FC เรียกร้องมาหลายครับพี่น้องอยากได้งัวงามๆไปเลี้ยงเพิ่นว่า
<chuckles> ค่ะ
น้องนิดหาให้แน่น้องนิดจัดใหม่แล้วพี่น้องเอ๋ยงามแห้งนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องมือนี้กับแบ่งปัน3ชุดนะครับมีน้องหมูเด้งพร้อมราคาหลักหมื่นน้องนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ้วนมาเป็นหมูพี่น้อง
<chuckles>
บ่อ้วนบ่เอาเงินนะครับเอา เดี๋ยวเบิ่งโคมงามนี่ก่อนพี่น้องเอ๋ยโอ้ยเด็ดแห้ง นะครับหูพร้อมนะครับเอาชุดแรกเลยครับพี่น้อง ยืนงามละนะครับลูกสาวพริกแดงโคมที่หนึ่งครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่ ลูกวัย7-8 เดือนนะครับนี่ลูกสาวเจ้าพริกแดง แม่ท้องกับเจ้าช็อกโกแลต5 เดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องแม่สูงอะไรครับตรงนี้
แม่สูง145ค่ะ
145ครับประกันท้องแม่เพิ่นเนาะ
ประกันท้องค่ะ มีคลิปตรวจค่ะ
เปิดจักบาท
เปิด55,000ค่ะ
55,000พี่น้อง
ค่ะ
นะครับเป็นราคาซื้อ2ใน3นะครับ ช่วงงัวแพงๆผมว่าขายตะลูกเพิ่นก็50,000นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
นั่นว่าตรงนี้
แม่นค่ะ
อู้เด็ดแห้งเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวเพิ่น ปื๊ดโผดใหญ่ๆพี่น้อง นี่คือวัย7-8 เดือนครับ
ค่ะ
สิใหญ่ซ้ำแม่ล่ะเด้
<chuckles>
<laughs> แม่ตรงนี้
สิใหญ่กว่าแม่พู้นล่ะค่ะจักหน่อยนี่
แม่น แดงเข้มหนังหนาเหลี่ยมโตดีครับพี่น้องลงลำล่างเพิ่นนี่ครับหนังข้อย่นๆเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลุ้นนะครับพี่น้องลูกสาวพริกแดง นะครับ SK 581นะครับกำหนดคลอดเพิ่นเดือน กุมภานะครับพี่น้องกุมภา67ครับเอาแม่ท้องแล้วกับเจ้าช็อกโกแลต นี่ครับ มีใบมีหลอดครับนี่หลอดเพิ่นวันที่ผสมครับ7 พฤษภาคม67กำหนดคลอด14 กุมภาคม68ครับตัวท้องแล้วแม่นบ่
ค่ะตรวจท้องมีคลิปตรวจค่ะ
เอาไปดุดคอยแต่ตัวแม่อีก
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นติล่ะ ลูกน่าสิกินนมอยู่เนาะเห็นบ่ เพราะว่า
ก็กินห่างๆอะเด้อค่ะเพิ่นท้องใหญ่แล้วนะ
อ๋อครับเพราะว่านมยังเป็นเต่าอยู่เด้อพี่น้อง
ค่ะ
55,000ครับส่งฟรีจากกิโลนึงนี่
ส่งฟรี200โลค่ะ
200 โลนะครับ นี่ลูกสาวเพิ่นใส่คุ้มไว้ครับมันจะเป็นเชือกเด้อพี่น้อง
<chuckles>
โคนหางเปใหญ่นะครับหางเลิกดี นะครับเครื่องโบดทั้งแม่ทั้งลูกครับเบิ่งสั้นด้านท้ายกัน ลูกหัวลุ้นนะครับควันจับจมูกนะครับ ครับลูกสาวเพิ่นคีบหูดำจมูกดำครับ แม่เพิ่นสูง145ครับเป็นงัวลูก
ค่ะ
สองยืนน้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับเป็นลูกที่3ในท้องนะครับ เนี่ยจมูกดำบ่ฉีกบ่แบงคีบหูดำปลายเขาแต่งให้น้อยนึง ลูกสาวยางไปเลาะบ่เป็นหยัง
<chuckles>
หัวหูอยู่แล้ว การทุกการถอนประกันจากมือครับน้องนิดครับ
ประกัน 15 มื้อค่ะ
15 มื้อส่งฟรี200 โลเนาะ
ค่ะ
มาจ่ายลูกงามแท้ยีหละ
จ่ายลูกงามค่ะค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเอา55,000ครับพี่น้อง
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
มันตีเป็นโตได้แล้วนะครับเพราะว่าแม่มันท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตีเป็นโตได้ คือโตละ20,000กลางๆนี่เด้พี่น้องแต่ว่าอนาคตลูกเพิ่นนี่
ค่ะ
มูลค่าผมว่าไปได้ไกลแม่นบ่
ค่ะแพงก็แม่พุ่นล่ะค่ะ
ครับเพราะว่าจักหน่อยลูกเพิ่นก็ใหญ่กระสมกระท้อง
ค่ะ
ให้ลูกให้เต้าไปอีกเป็น10โตครับพี่น้องเอานี่ครับลูกงามแห้ง แข้งขาแบบใหญ่ครับ55,000นี่แม่เพิ่น นะครับแม่เพิ่นก็ได้ลูกอีกหลายโตครับพี่น้องนะครับลูกที่3ในท้องนะครับตอนนี้นมสีเต้าเล็บดีก็เท่าดี นะครับ ประกันท้องแม่ ลูกสาว โอ้ยผมออนซ่อนลูกเพิ่นแต่ละ มันใหญ่เลย
เทิงหนาเทิงย่นค่ะ
<laughs> โอ้ยลูกมันดีแห้งนี่ครับอ่ะเครื่องดำแม่เพิ่นนะครับฟังนี่เลิกดี สูง145นะครับเป็นราคาซื้อ2ใน3ครับบ่แยกเนาะเห็นปะ
บ่แยกค่ะอยากให้ไปนำกันค่ะ
ไปน้ำกันนะครับเอาบ่แยกแล้วพี่น้อง นะครับเล็บดีก็เท่าดีประกันท้องแม่นะครับแม่สูง145เป็นงัวลูก2นะครับตัวท้องเรียบร้อยมีคลิปไอ้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
นะครับจังน้อยลูกไอ้จังน้อยแม่ก็ออกมาอีกตัวหนึ่งครับจังน้อยลูกเพิ่นก็ใหญ่กระสมพี่น้อง คู่นี้นะครับถือว่ามีอนาคตอะไรกันผู้ได้เหรียญลอยงามๆนี่โคนหางผมเหยียบเชือกไว้ <laughs> เบิ่งฟังสายของเพิ่น นะครับแดงเข้มๆได้พี่น้องลูกสาว ลุ้นไป โครงสร้างใหญ่แท้ นี่ครับฟังสายของเพิ่น สนใจโทรมาเด้อพี่น้องให้ละเอียดพยายามให้เบิ่งได้หลายนะครับพี่น้องครับ นี่ประกันทองแม่เพิ่นลูกสาวงามๆปะจูงยางจังหน่อยครับแม่เพิ่น ลูกเพิ่นยางหลายแล้วล่ะนี่ครับแม่เพิ่น ต่อไปครับไปเบิ่ง น้องหมูเด้งน้องหมูเด้งก่อน ตัวต่อไปครับพี่น้องเฮามาเบิ่งบั้นท้ายก่อน นับน้องหมูเด้งพี่น้อง บ่อ้วนบ่เอาเงินครับไว้จักเดือนครับน้องนิด
วัย8 เดือนค่ะ
8 เดือนพี่น้องนะครับลำโตเพิ่นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะพี่น้องแม่สาวหน่อย นะครับแม่นี่เปิดจักบาท
15,900ค่ะ
15,900อายุน้ำงามน้องหมูเด้ง
ค่ะ ยินดีลูก
15,900พี่น้องหูเลยพี่น้องหูแห้ง นี่ครับ
หูแห้งค่ะเชื่องค่ะ
อ้วนแห้งพี่น้องหนังหนาอ่างลึก 15,900นะครับตัวนี้ราคาบ่แพงส่งฟรี100 โลเนาะใต้สูงนะครับน้องนิดครับ
ค่ะ ท้ายสูงเมตร15 เซนค่ะ
1 เมตร15 เซนไว้8 เดือนพี่น้อง
ค่ะ
อ้วนอ้วนอ้วนเป็นอ้วนอ้วนอีหลี บ่อ้วนธรรมดาหูพร้อม
หลังแตกมาหยาเลยค่ะ
นี่ครับผู้ใส่หางว่าน้อยพี่น้องว่าสาวหน่อย เขาสั่นๆครับอนาคตเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นอีกหลายดอกหูคือหยังนี่ น้องหมูเด้ง นี่ครับโอ้ยหนังตัวยูอยู่พี่น้อง ผมเห็นมันอ้วนผมมักครับ <laughs> บ่ต้องสูงบ่ต้องใหญ่แห้ง เอาซ้ำนี่นะครับเรียกง่ายๆจมูกดำคลิปหูดำ หนังข้อย่นๆนะครับสิไปใส่ได้ไปหาหมูเลยบ่
ไปหาหมู่ค่ะทั้งเทิง
เบรกข้าวนึง นะครับหูเด้อพี่น้อง ถ่ายม่นๆนะครับ15,900ครับ ส่งฟรี100
ค่ะ
โลเนาะ
ค่ะ
โทรมาหาน้องนิดเด้อบริหารแม่สาวหน่อยครับพี่น้อง โอ้ยหนังหนาแห้ง ลำโตเพิ่นเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผานะครับ
ค่ะ
นี่ ผู้ใดหางัวแม่สาวหน่อย
หนังหย่น
อ้วนๆตันๆ 15,900 ครับ แม่สาวน้อย8 เดือนค่าทุกข์ค่าทอนประกันให้เนาะ
ค่ะประกัน15 มื้อค่ะ
โอ้ยมาตันคักแท้
<laughs>
เบิ่งถ่ายเพิ่น ผม
บีบบุ่มค่ะ
มักนิสัยเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะเพิ่นเชื่องค่ะเพิ่นหูดี หนังข้อก็ยังหย่นๆอยู่
นะครับนี่เขาก็บ่เป็นตะบ่ยาวปานใดดอกพี่น้องเอ้ยสั้นๆเขานี่หน่อย ดูเนื้อหนังมาโผดนะพี่น้องเนื้อหลายได้แบบนี้ ไอ้งวดเทิกนี่เขาสิเรียนใส่ได้นี่
<laughs>
<laughs> งวดเทิกเขาเรียนใส่ได้เอง
ค่ะ
ว่าสาวหน่อยเด้อพี่น้อง สาวน้อย8 เดือนครับค่าถูกค่าทอนประกันให้เด้อปะน้องหมูเด้งย่างให้เบิ่งกันดู
มาลูก
มันความหนาดูมันหูเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> พูดอ้วนเนี่ยต่อไปครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับ ชุดต่อไปครับพี่น้องมาเบิ่งงัวใหญ่ครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับหัวหลุน นะครับสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
147ค่ะ
147ครับพี่น้องผสมเจ้า ช็อกโกแลตไว้แล้วนะครับมือนี้สิเปิดลักหมื่นนะครับเปิดลักบาทตรงนี้
ค่ะ 19,000ค่ะ
19,000ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
19,000แม่หัวหลุนนะพี่น้องเด้อเคยไปลูกจักโตละตัวหนึ่ง
เคยมีลูกตัวหนึ่งค่ะ
นะครับถ้าเพิ่นติดตัวที่2ในท้องเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับสมเจ้าช็อกโกแลตไว้นะครับเพิ่งสมนะครับ สมเจ้าช็อกโกแลตนะครับวันที่ผสมวันที่1 ตุลา 67กำหนดคลอด10 กรกฎาคม 68ครับมีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง ห้องไว้19
ค่ะต่อได้ค่ะ
ต่อได้นะครับโอ้โหนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับเขาก็เฮ็ดให้แล้วนะครับพูดเขาให้แล้ว นะครับหนังหนาดีสดดีอยู่ดอก เล็บดีก็เท่าดีนะครับ 19,000นะครับสมได้10 กว่ามือ เครื่องดำพ่วงหางดำ นมสีเต่าว่ามีติงนะครับเนาะ
ค่ะ
หางก็เลิกดีครับพี่น้อง ผมไม่อยากให้เขาผมเขาด้านหลัง
<laughs>
ลูกโตแล้วพี่น้องคนละแวงนะครับเขาหน้าก็ได้ เขาหน้าได้งอบ่เป็นนะเบื้องหน้านั่น นี่ครับหน้าตาน้องเพิ่นโอ้โหแล้วพี่น้อง นะครับตัวนี้ก็ห้อยเชือกเพิ่นถลอกตัวโดนนั่นแหละเศร้าแล้ว
ค่ะเสือกเข้าค่ะมันหานะค่ะ
นี่หน้าตา นะครับอีดาจะไปอยู่ไสโลก
<laughs>
รับตาพริบๆนี่ฟังนี่ครับอ่ะวนอีกรอบนึงครับหรือปล่อยเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งฟังขวา ครับเอาย่างไปลูกย่างไปใส่เดียดนะมันจะมาหย่อนแทงโอเคนี่ครับฟังขวาเพิ่น 19,000นะครับสูง147นะครับมาคือใจกระโทรมาหาน้องนิดได้นะครับผสมแล้วนะครับจับเจ้าช็อกโกแลตนะครับ ค่าทุกค่าทอนกับประกันให้น้องนิดเนาะ
ประกัน15 มื้อค่ะ
นะครับ ส่งฟรีจักกิโลครับตอนนี้
200 โลค่ะ
200 กิโลไปเลยสูง147 เปิด
ค่ะ
19,000เนี่ยห้องต่อรองได้
ค่ะราคาห้องค่ะต่อรองได้ค่ะ
โทรมาโหลดโทรมาคุยกันตรงนี้นะครับจวด พร้อมทรงนะครับหัวลุ้นได้แล้ว ตัวใหญ่ๆนะครับไปเลี้ยงเอาให้อ้วนขึ้นมันท้องขึ้นก็สิบ่อ้วนขึ้นบ่ มันต้องนิด
ท้องก็อ้วนคาวเดียวล่ะค่ะ
ข้าวเดียวแล้วมันท้องเนาะ นะครับโครงสร้างได้อยู่ใหญ่อยู่ราคาได้ 19,000ห้อง โอมานะครับ อ่ะมันอยู่ในท้ายดีแต่หันหน้ามาหาผมเลยวะอ่ะแก่เชือกเลยก็ได้หันมาใส่เดียด ครับสนใจโทรมาหาน้องนิดเด้อพี่น้องบ้านหน้าแตะ นะครับตำบลหน้าแตะอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอ่ะพอแล้วนี่ครับหน้าตาน้องเพิ่น ปินไปปินมาแล้วพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> ลากไปลากมาอยู่หูก็ยังนี่ บ่มีผิดมีไฟก็บ่ได้ดอกเอา นะครับ19,500ครับพิกัดนะครับบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเบิ่งบ่คักจังได๋พี่น้องก็ขี่รถเบิ่งเอากับน้องเพิ่นเด้อนะครับอยู่เฮียนอยู่เนาะ
ค่ะอยู่ค่ะ
เบอร์โทรหานิดประโลดนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับ Facebook กับนิตยาเป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่จาขึ้นให้อาจจะหน่อยพี่จาสิไปลงคลิปไปเพิ่นนะครับช่วงนี้ก็งัวราคาขึ้นนะครับพี่น้องขึ้นหลายเติบเด้อเพราะว่าชาวบ้านเขาซื้องัวหลายหลาย
ค่ะ
นะครับใกล้เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็เงินดิจิตอลออกนะครับคือคืนแห้งเรื่องงัวช่วงนี้เอาสมเจ้าช็อกโกแลตกันแล้วครับปะจุงยางครับเรียบร้อยแล้ว
อืม
มักตัวใดก็โทรหาน้องนิดได้นะครับเบิ่งทางยางเพิ่นจูงง่ายๆนะครับสวัสดีครับ